สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มเช่นเคยนะครับ กับช่องตั้มพาเลาะนะครับ มื้อนี้ พามาลงก่ายางนาครับผมได้เลือกงามยามดีครับฝนตกเมื่อคืนนี้แห้งเตียบครับผมก็เลย สิมาขุดหลุมแล้วก็ลงก่าไปเลยครับ ก่ายางนานี่ บ่าวตั้มได้เอา เสื่อเนาะเสื่อ เห็ด ที่ได้มาจากป่าครับที่บ่าวตั้มไปเก็บมาเนาะก็สิ ขยำ ใส่ถังแล้วก็เอาน้ำมันเนาะหยอดในกาครับ ลงได้ประมาณสองรอบครับผมที่แรกว่าสิเอาลงสิเลี้ยงไว้ประมาณจักเดือนหนึ่งจึงสิลงบัดนี้มัน ย่านเบิดฝนครับก็เลยสิเอามาลงก่อน เห็ดสิออกบ่ออกมันเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่ว่า ความสำเร็จเท่านี่คือ มันอยู่ที่การลงมือทำครั้งแรกเนี่ยครับผม เห็ดบ่ออกออกหรือบ่ออกบ่เป็นหยังครับขอแต่ว่าเฮาลง กาไปแล้วเฮาก็ได้ใหม่คือเก่าครับผม ประโยชน์มหาศาลครับ เหมือนเฮาสร้างความสมบูรณ์ให้กับที่ไร่ของเฮาครับผม ไป เดี๋ยวเฮาไปด้วยกันเลยครับขุดหลุมปลูกยางกันครับผม ดินกัน ซุ่มดีครับฝนตกแห้งขึ้นครับ ตกอยู่เบิดคืนเอาโลด อันนี้ก็สีเอาอ่อน ว่านำสีขุดเอาหนาดินนะครับเนาะประมาณลงไปประมาณสิบห้าเซนก่อนนะครับ สีเอาหนาดินขึ้นมาไว้ฝั่งนี้นะครับเอาไว้แต่ห้องก้นหลุม แล้ว ไอ้ซุ้มที่เป็นดินเหลืองๆที่มันบ่ค่อยงามเนี่ยครับเสียไว้โปะทั้งหนาครับ สีแยกดินเป็นสองส่วนนะครับ อันนี้ วิธีวิธี วิธีผู้ใด กะเดี๋ยวแต่วิธีไปวิธีมันนะครับเนาะ อันนี้มาทำผมกะ สีเฮ็ดแบบนี้นะครับ ต่างคนกับต่างวิธีครับ บ่มีผิดมีถูกครับ เนี่ย หลุมนี่ขุดบ่ลึกปานใดครับประมาณ สามสิบเซนครับ ไม้บรรทัดหนึ่ง ส่วน อ่าส่วนระยะ ความห่างของ ก้ายางนะครับผม ว่าเราสิปลูกอยู่ประมาณ เอ่อสี่สี่ตารางเมตรนะครับหรือประมาณสองคูณสองประมาณนี้ครับ กว้างสองยาวสองนะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบ บ่บ่บ่ถึงงานดีครับตรงนี้ได้ประมาณสี่สิบต้นครับเดี๋ยวนี้นะ ก้ายางกับ ซื้อมาเลี้ยงไว้ได้สัก มันเกือบสองสามอาทิตย์อยู่ครับลง ลงเสือไว้ ปลูกใหม่อนาคตครับมื้อนี้ ปลูกเห็ดอนาคต <laughs> อันนี้คือหลุมน่ารักแต่เอาจับขึ้น ครับมาถึงขั้นตอนนี้ หลังจากที่เบ้าได้เอาขี้งัวนะครับเอาขี้งัวลงห้องก้นหลุมไว้แล้วบัดนี้ก็ สิทำเอา ดินนะครับดินที่ ว่าง่ายก็คือหนาดินครับผมเอาหนาดินผสมกับขี้งัวแล้วก็ มาห้องก้นนะครับ ตอนนี้เขาใส่ขี้งัวห้องก้น กายางหน้าเรียบร้อยครับเขาก็สิทำการผสมแล้วก็ เอากายางนาลงปลูกได้เลยครับ อุ้ยเบิ่งสปอร์เห็ด นี่ครับ สปอร์เห็ดมันเดินเกาะน้ำหักต้นยางนาครับเต็มเลยครับเนี่ย พยายามสิใส่ดินไว้หลายๆให้มัน ให้มันพูนขึ้นนะครับ พยายามสิบ่ให้น้ำขังนะ ถ้าน้ำขังมันสิตาย นี่ครับ ถ้าจะให้ดีนี่มีพวกเศษวัชพืชมาโปะหนาไว้บ่ให้ความชื้นนี้นี่ดีมากเลยครับ การลงกล้ายางนามื้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกว่าจะเสร็จก็ค่ำพอดีครับเกือบหาโมงหกโมงแล้วมั้งเนาะ นี่ครับสี่สิบต้นเขาลงเรียบร้อยแล้วครับผม บัดนี้เขาก็ ถาเบิ้งนะครับ ว่า อนาคต เห็ดจะออกให้เฮาหรือบ่นะครับ ถึงเห็ดที่บ่ออกเฮาก็ได้ใหม่คือเก่าครับผม ความสำเร็จ มันบ่ได้อยู่ที่ปลายทางครับผมมันอยู่ที่การลงมือทำมากกว่าครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่ ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์บ่าวตั้มมาตลอดนะครับผมคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ